มา เรารีบกลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวฝนจะตกหำหัวแล้ว ไปกับแม่จีนะคะ เดี๋ยวเราไม่ทันค่ะ <laughs> แล้วก็ในทีนี้เราก็จะไปหลังบ้านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ แล้วก็น่ากลัวนะ ฝนจะตกแบบเนี้ย ถึงบ้านแล้วค่ะ มา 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 สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จีก็จะพา โอ้ย รีบถ่าย รีบถ่ายเข้า ฝนจะตกค่ะ ฝนน่าจะตกหำหัว นกก็วิ่งแล้วทีนี้ โอ้ ตั้งแต่นานแล้วนะ แม่จีไม่ได้ออกมา เขาเรียกอะไรอะเนี่ย ตรงคะนาเนี่ย ที่เรื่องของเรื่องที่ไม่ออกมาคือ กลัวไส้เดือน <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกนะที่ว่าเนี่ย ที่ไม่ออกมานี่ไม่ใช่อะไรหรอก กลัวมากๆ ทั้งๆ ที่มันก็ไม่ได้ทำอะไรให้เราหรอก นี่ลมโชยมา โอ้ ลมโชยต้นข้าวเนาะ และก็นานมากแล้วไม่ได้หันกล้องมาทางบ้านเราเลย <laughs> ต้นมะขามอันผู้สูงศักดิ์ <laughs> ต้นมะขามอันผู้ อะไรนะเขาเรียกอะ อันผู้สูงศักดิ์นี่แหละ โอ้ ถ้าเขาอยู่มา 100 กว่าปีเนาะ ไม่สูงศักดิ์ได้ไงล่ะ ต้นมะขามต้นนี้ โอ้ย ใครเขามาซื้อก็ไม่ขายหรอกค่ะ มีคนมาถามซื้อก็ไม่ขายค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีแม่ย่านางอยู่เนาะ เราจะไม่ทำลายไม่อะไรของต้นไม้แบบนี้เราจะไม่นี่เราจะถือนะคะ เพราะตั้งแต่ปู่ย่าตายายเขาก็มีมาแบบนี้เนาะ มีคนถามซื้อด้วยแหละโอ้ไม่ขายหรอกไม่ขายหรอกว่างั้น จะไม่มีกินก็ไม่ขายนะคะ <laughs> นานแล้วไม่ได้หันกล้องมาทางบ้านนั่นน่ะ เนี่ยแต่ว่าวันนี้ลมโชยมา ผ้าตะโพกแกว่งลมแรงแรงพัดให้ผมกระจุยกระจายลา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  ลม โชยมา แต่ตอนนี้ก็ไหวมากเลยเนี่ยต้นข้าวเห็นไหม วิ่งมาเดี๋ยวไม่ทันใช่ไรหรอก เดี๋ยวฝนตกซะก่อน แล้วก็ ตั้งท่าตั้งตาไปวัดก่อนสิคะโห นี่พอเริ่มงามแล้วเนาะข้าวก็เริ่มอันนี้แล้วล่ะ คือตอนนี้คืออยู่กลางนาว่างั้นเถอะเนาะ ถ้าไม่อุ้ยอะไรเสียงอะไร ถ้าไม่อยู่กลางนาก็คงไม่เห็นข้างหลังข้างหน้าบ้านข้างหลังบ้านน่ะ นานแล้วไม่ได้เห็นหลัง ไม่ได้ เอาเพิ่นข้าวจอ ต้นมะขามอันสูงศักดิ์ของเรา ที่ว่าสูงศักดิ์นี่ไม่ใช่อะไรเพิ่นอยู่หลายปีเนาะ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาแล้วล่ะ เนี่ย ก็ลมก็พัด โอ้โหหรือว่าลมมันจะพัดไปพัดมา หรือว่ามันจะมาแล้วจะไปแล้วหรือว่ายังไงฝนบอกหน่อยนะ เนี่ยขนาดต้นมะขามอยู่ข้างบนนั่นนะลมยังโชยเลยเนี่ย ยังเห็นแวบๆ นี่พวกเราก็ไม่มีอะไรหรอกฟังเสียงพิณไปด้วยกันแล้วแหละ เนาะ ข้าวก็กำลังเริ่มออกรวง ออกรวงนี่ก็คือแต่ยังไม่มีเม็ดเนาะ นี่เราอยู่ ไม่เคยเข้าออกมากลางนาเลย วันนี้ออกมากลางนา แต่ก็ไม่ถึงกลางขนาดไหนหรอก ก็แค่ตรงนี้แหละ ถ้ากลางมากก็นู่น ตรงไกลนู่น กลับจากตลาดมา วิ่งมา เดี๋ยวก็กลับจากตลาดมาเรา โอ้โห วิ่งมาเชียว กลัวไม่ทัน เดี๋ยวเราจะได้กลับไปอีกหนึ่งรอบเลย ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้กับแม่จีนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมาดปรารถนาเด้อ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า